ท้าวพันธุมติก็ได้สำนึกตนแหละในความโลภของตนเองจนทำให้เกือบเสียชีวิต จนถึงวัยที่ต้องสละราชบัลลังก์ก็ได้สละราชบัลลังก์ให้กับอ้ายทุกขตะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นท้าวธรรมิกราช ที่แปลว่ากษัตริย์ที่ยึดถือธรรมะ ต้องบอกว่าเป็นชื่อเดียวกับพระอโศกมหาราชด้วยนะ พระอโศกมหาราชเนี่ยก็ได้ชื่อนี้เหมือนกัน ก็คือชื่อท้าวธรรมิกราช เป็นอีกฉายาของอโศกมหาราช ก็คือเป็นกษัตริย์ที่อยู่ในธรรม ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยท้าวธรรมิกราชเนี่ยก็เลยได้สร้างวัดที่จังหวัดเชียงราย เพื่อให้คนเนี่ยมากราบสักการะ และก็มีเทวรูปของแมงสี่หูห้าตาให้คนได้กราบเคารพ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแมงสี่หูห้าตาเนี่ยหลายคนก็ได้นำไปเปรียบเทียบกับหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาก็คือพรหมวิหารสี่กับศีลห้าจะสังเกตเห็นว่าในเรื่องนี้ได้สอดแทรกคำสอนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการรู้บุญคุณของพ่อแม่ การเชื่อฟังพ่อแม่จะพบแต่สิ่งดีๆ และแน่นอนทุกขตะเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไม่มุสา ใครถามอะไรบอกหมด ดังนั้นแล้วคนที่ยึดถือพรหมวิหารสี่ศีลห้าเนี่ยความสำเร็จจะไปไหนเสีย
อยากฟังเรื่องราวอะไรต่อ คอมเมนต์ไว้ได้เลย
สำหรับใครนะครับที่ต้องการบูชาจี้และกำไลแมงสี่หูห้าตานะ กดตะกร้าที่หน้าโปรไฟล์ หรือทักบ้านเขียวเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ